าวราศีมีนเนี่ยเปลี่ยนนะคะ
อืม
เปลี่ยนในทิศทางที่ดี เปลี่ยนและประสบความสำเร็จ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์
โหราวิวัฒน์
อาจารย์จมื่นครับ
อาจารย์ปรางค่ะ การทำนายนี้เป็นการทำนายแบบภาพรวมของชาวราศีมีนครึ่งปีหลัง
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งชาวลัคนาและราศีมีนค่ะ
ชาวราศีมีนคือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน หรือท่านที่ผูกดวงวางลัคนาแล้ว ลัคนาของท่านสถิตในราศีมีน ท่านคือชาวลัคนาราศีมีนครับ แคปชั่นของชาวราศีมีนครึ่งปีหลังนี้นะครับ ครึ่งปีนี้
ครึ่งปีนี้ มีงานใหม่
มีงานใหม่ เราจะแยกการทำนายออกเป็นสองเรื่องหลักๆนะครับ ก็คือเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับ เรามารับฟังเรื่องโดดเด่นของชาวราศีมีนจากอาจารย์ปรางก่อนเลยครับ
เรื่องโดดเด่นของชาวราศีมีนนะคะ
ครับ
คุณจะมีการ เปลี่ยน
อืม
เปลี่ยนแบบเขาเรียกว่า
พลิก <laughs> ครับ
พลิกเลยอ่ะอ่าพลิกเรื่องอะไรอ่ะเรื่องดีไหมดีนะคะ
ครับ อืม
เขาเรียกว่าอะไรที่มันมีปัญหาคาราคาซังมา
ครับ
หรือมันยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะของชาวราศีมีนน่ะเป็นจังหวะของคุณที่เขาเรียกว่ามันมีความชัดเจน
อืม อืม ครับ
มันมีเขาเรียกว่าเห็นช่องทางชัดเจนและเห็นโอกาสชัดเจนที่จะทำให้ชาวราศีมีนน่ะเปลี่ยนนะคะ
อืม ครับ อืม
เปลี่ยนในทิศทางที่ดี เปลี่ยนและประสบความสำเร็จ
ครับ
คุณอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง
อืมครับ
นะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันเปลี่ยนแล้วคุณ เมื่อคุณยอมเปลี่ยนแล้ว คุณประสบความสำเร็จคุณเห็นโอกาสใหม่ๆ
อืมครับ
ช่องทางใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินนะคะ
ครับ
เป็นโอกาสของคุณ เพราะฉะนั้นคนชาวราศีมีนเขาเรียกว่ามันอยู่มันนิ่งๆมาตั้งนานเนาะ ชาวราศีมีนเนี่ยเมื่อปรับเปลี่ยนแล้วเนี่ยเขาเรียกว่า โอกาสหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำมีโชคลาภทางด้านการเงินชัดเจน
อืม ครับ อืม
นะคะ หรือบางคนเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่ๆเห็นช่องทางเนาะ
ครับ
เออ มีโอกาสสามารถเกิดผลประโยชน์และสร้างรายได้ที่เป็นกอบเป็นกำเป็นโชคเป็นลาภชาวราศีมีนถ้าคุณคิด
ครับ อืมครับ ครับ
อยากให้มันเปลี่ยนคุณต้องเปลี่ยนที่ตัวคุณ
ครับ
เมื่อคุณเปลี่ยนที่ตัวคุณโอกาสมันมาหาคุณอยู่แล้ว
อืม
และสำหรับคนที่กำลังคิดวางแผนเนาะที่จะไปทำธุรกิจที่มันไกลๆต่างถิ่นต่างแดน
ครับ
ถามว่าเป็นโอกาสของคุณได้ไหม เป็นโอกาสของคุณได้ด้วยเพราะว่าดวงนี้เด่นในเรื่องของการทำงานที่สัมพันธ์เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนนะคะ
ใช่ ครับ ครับ ครับ
ถ้าคุณมีโอกาสหรือมีช่องทางที่มันกำลังเข้ามา หรือมีคนเขาเรียกว่า มาสนับสนุนเราหรือมาบอกกล่าวช่องทางกับเราให้คุณตัดสินใจได้เลยค่ะ
อืมครับ ครับ
เป็นโอกาสดีของคุณและเป็นโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ
ครับ อ่า
และชาวราศีมีนนะคะถ้าคุณทำงานที่มันสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของอะไรนะคะเกี่ยวกับเรื่องของงานบริการเนาะอ่าไม่ว่าจะเป็นสปาไม่ว่าจะเป็นการดูแลสุขภาพไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอสังหา
ครับ อืม ครับ อืมอืม ครับ ครับ ครับ
นะโอ้ดีกับตัวคุณมากเลยค่ะส่วนในเรื่องของการที่จะต้องระมัดระวังระมัดระวังเรื่องอะไรมาฟังอาจารย์จมื่นค่ะ
ครับ ครับผม ชาวราศีมีนนะครับ ควรระมัดระวังเรื่องแรกเลยก็คือเงินนะครับ เงิน ชาวราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์การได้รับเงินได้รับผลประโยชน์ค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะชาวราศีมีนที่มี connection อะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ มีเกณฑ์ได้รับเงินสูงนะครับ
ถูกต้อง ค่ะ
แต่ในมุมกลับกัน ชาวราศีมีนที่ไม่ได้ทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างประเทศ ไม่ได้เกี่ยวกับคนต่างชาติ การขนส่งหรือการทำงานไกลๆ
อืม
ไม่ได้เกี่ยวกับการบริการหรือแก้ปัญหา
ค่ะ
นะครับ โดยเฉพาะคนที่ทำงานประจำ
ค่ะ
อันนี้ระวังนะครับ เกิดค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันนะครับ
ค่ะ
สูงมาก มีเกณฑ์ค่าใช้จ่ายสูงมาก โดยเฉพาะช่วงครึ่งแรกก็กรกฎาสิงหากันยาเนี่ยสามเดือนเนี่ยมีเกณฑ์การใช้จ่ายมาแบบปุบปับฉับพลันสูงมากจริงๆไม่ได้แค่นี้หรอก
อืม ค่ะ อืม
มันมาตั้งแต่ต้นปีแล้ว
อืม อืม
มีนาเมษาพฤษภามิถุนาเนี่ยช่วงเนี้ยจ่ายแบบงงๆอ่ะเนี่ยมีเนี่ยมามาตลอดเวลา
<laughs> เดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่ายเดี๋ยวจ่าย
นะครับ ใช่ เพราะฉะนั้นมันยังมีต่อเนื่องอีกสามเดือน เพราะฉะนั้นชาวราศีมีนระมัดระวังวางแผนเรื่องการใช้จ่ายตรงนี้ให้ดี
อืม
เน้นนะครับ เพราะว่าชาวราศีมีนเนี่ยมีเกณฑ์สะดุดเรื่องการเงินมากในเฉพาะช่วงเดือนตุลาทั้งเดือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากช็อตเดือนตุลาเนี่ยสามเดือนเนี้ยสามสี่เดือนแรกเนี่ยก็ระมัดระวังดีๆวางแผนดีๆนะครับ
ค่ะ หรือในเรื่องของการลงทุนคุณก็ต้องทำในเรื่องของเอกสารสัญญาที่ดีและรัดกุม
ครับ อืมครับ อืม
นะคะไม่งั้นโอกาสที่คุณจะผิดมีสูงเลย
ครับ อืม อ่า นั่น นั่น นั่นก็ด้วยนะ
ใช่
มีเกณฑ์การเสียหายเรื่องเอกสารในช่วงนั้นด้วยเหมือนกันนะครับ
ถูกค่ะ
แต่ส่วนใหญ่เอาพุ่งตรงไหม
อ่ะ
ส่วนใหญ่ชาวราศีมีนจะพลาดมาตั้งแต่เดือนเมษาพฤษภาแล้ว
พลาดมานานละ <laughs> อ่า
ใช่ แล้วก็มาแก้ไข อะไรเงี้ยนะฮะ
แต่อันเนี้ยมันเป็นเงินก้อนใหญ่เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รอบคอบคุณอาจจะเสียนะคะหมายถึงว่าคุณไปตกลงทำงานกับเขาโดยที่ไม่มีเอกสารสัญญา
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับ
โอกาสที่คุณจะโดนมีสูงเลยโดนหักหลังนะคะ
อืม ครับ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือโชคลาภ เราบอกว่าคุณมีงานใหม่ มีโชคลาภใหญ่ๆเข้ามา แต่บางครั้งโชคลาภที่เข้ามา มันก็ทำให้เราเสียหายในภายหลัง
อ่าใช่
ต้องดูว่าโชคลาภที่เข้ามานั้น มันพ่วงมันโยงมากับเรื่องงานของเราไหม มันมาจากการแก้ปัญหาของเราไหม มันเกี่ยวพันกับต่างประเทศไหม ถ้าไม่เกี่ยวกับที่ผมว่ามาในเบื้องต้น
ค่ะ
มันจะกลายเป็นทุกขลาภในภายหลัง
ถูกต้องค่ะ
นะครับ มันจะทำให้เราเสียเงินเสียทองมากกว่าที่เราได้มาในภายหลัง กรณีของในเรื่องของของความรักนะครับ ของชาวราศีมีนนะครับ ถ้าคนโสดเนี่ยไม่มีอะไร
ค่ะ
มันมันก็เรื่อยๆเรียงๆไปแต่ในกรณีของคนที่มีครอบครัวหรือว่ามีคู่อยู่แล้ว
อ่า
ถ้าอยู่ห่างไกลดีเลยไม่มีปัญหาอะไรเลยกลับจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินของทองคู่มีข่าวดีเราก็มีข่าวดีเนี่ย
ค่ะ อ่าเขาเรียกว่าส่งเสริมกัน
ก็ ใช่ส่งเสริมกัน แต่ในมุมของคนราศีมีนที่มีครอบครัวอยู่ด้วยกันอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ
ค่ะ อ่า
มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวชาวราศีมีนแล้วมันผิดสังเกต
ค่ะ
จนคู่รับรู้ได้บางครั้งมันจะนำไปสู่ปัญหาใหญ่ได้นะครับก็ต้องพิจารณาตัวเองว่าเรามีแนวโน้มการจะเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไร
อืม อ่า
นะครับระมัดระวังเรื่องนั้นและป้องกันเรื่องนั้นนะครับสุดท้ายที่สุขภาพนะครับชาวราศีมีนตั้งแต่เดือนตุลาเป็นต้นไปมีเกณฑ์กดดันเครียดแบบไม่มีเหตุผล
อืม
กังวลแบบเอออะไรก็ไม่รู้อยู่ๆก็กังวล
เรื่องนั้นเรื่องนี้ประเดประดังเข้ามา
มีเกณฑ์ใช่เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับคิดมากฟุ้งซ่านนะครับคราวนี้พอคิดมากฟุ้งซ่านแล้วเป็นยังไงครับ
อืม
เครียดไวรัสลงกระเพาะลำไส้ท้องน้อยเนี่ยพวกพวกนี้
อ่า
ระบบภายในต่างๆรวนมีปัญหาได้หมดนะครับแต่โรคใหญ่ๆหนักๆเลยเนี่ยไม่มี
ค่ะ ไม่มี
ไม่มีนะครับนอกจากที่ว่าไปแล้วเนี่ยไม่มีอะไรหนักๆเพราะฉะนั้นชาวราศีมีนถ้าไม่เครียดซะก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะครับแต่มันแปลกนะเรื่องมันไม่พอจะเครียดก็เครียดนะคนราศีมีนเนี่ยก็
ค่ะ อืม
ดูแลตัวเองนิดนึงนะครับอยู่กับอารมณ์ของตัวเองนะครับ
เขาเรียกว่าความเครียดมันมาแบบปุบปับแต่มันก็หายไปเร็วเหมือนกันมาไวไปไว
อืมครับ อืมครับก็ประมาณนั้นนะครับชาวราศีมีน
อาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวราศีมีนนะคะเขาเรียกว่ามีความโชคดีเนาะเอ่อมีงานใหม่ๆโชคใหม่ๆนะการเงินใหม่ๆนะคะเข้ามาต่อเนื่องนะคะและรวมถึงสุขภาพด้วยนะคะ
ครับ อืมครับ ครับ ครับ ครับ
ขอให้ดีขอให้เขาเรียกว่าสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ครับผม ชาวราศีมีนนะครับมีงานใหม่มีเงินใหม่มีเพื่อนใหม่มีสังคมใหม่ มีอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับในทุกทิศทุกทางมีแล้วดีมีประโยชน์กับชาวราศีมีนครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจตรวจดวงชะตาแบบส่วนตัวแบบเจาะลึกกับทีมงานโหราวิวัฒน์นะครับท่านสามารถติดต่อมาได้ตามลิงก์ด้านล่างที่เราขึ้นให้ได้เลยครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะร่วมสนับสนุนช่องของเราได้ด้วยการกดขอบคุณทางช่องทาง
ครับ
YouTube และส่งดาวทางช่องทาง
ครับ
Facebook ให้เราได้นะคะ
อยากให้เราทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับท่านสามารถแนะนำมาได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ